ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับเมื่อวันนี้สนุกดีผมก็เออไปมาเออวันนี้ ประเทศไทยเนี่ยผมบอกเลยยุคนี้จะเป็นยุคศรีวิไล จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตามคำทำนายนะผมแต่ก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องคำทำนายนะ อันนี้เป็นไงมึงยังไงต่อ เออ ตอนนี้แม่งแทบไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องใช้เงินมากมายเลยเลยใช่ไหม คุณทรายก็ไม่ต้องเดือดร้อนรถส้วมใช่ไหม ไม่ต้องมีสบงสเบียงไม่ต้องมากางเต็นท์อาหารใช่ไหมครับ ถึงเวลาก็โอเคละ ก็เอาแค่ตอนเย็นๆนะครับกูก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะล่อเช้าเลยหรือเปล่า เกิดพรุ่งนี้เด็กไม่ล่อตอนเช้าขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย อ่าซ่านะใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้จัดให้นะพวกเราเจ็ดโมงเช้าแล้วมึงเอ้ยหนาวขี้ นะครับ ถ้ามีโอกาสจะรวมตัวเจ็ดโมงเช้าทีนี้มึงเอ้ยรถก็ติดไอ้เหี้ยคนแม่งก็ นี่นี่มันยังปานีนะเขาเล่นตอนเย็นนะ ถ้าเด็กมาเล่นตอนเช้านะมึงเอ้ยเหี้ยกูเนี่ยดูไม่เจิด เอาเดี๋ยววันนี้ล่อกลางวันบ้างนะวันนี้เอากลางวันนะเราเอาเที่ยงถึงบ่ายสองนี่มาแล้วมึงเอ้ย งานงอกละเอาสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองเนี่ย งานงอกไหมหรือว่าเอาช่วงนี้เราเจ็ดโมงถึงเก้าโมงไอ้เหี้ยงานงอกเลยนะเนี่ย ดูนี่มันจะสู้กับเด็กได้ไงกูยังมองไม่ออกเลยนะ โอ้นะวันนี้นะดูคนแก่เล่นเกมแมวจับหนูนะพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสมเพชเวทนาน่าสงสารนะ นะเหมือนหมาบ้า ไล่พานไปหมดแล้วพานแต่คนนู้นพานแต่คนนี้นะ นะโทษคนนั้นโทษคนนี้นะนะ เออ เล่นตลกอ่ะกูยังมองไม่เห็นเลยว่าชนะนะ จะคิดว่าเด็กมันจะ มันจะเหนื่อยหรือมันจะมันก็ใช้ชีวิตตามปกติมันอ่ะ วันนั้นก็ออกนั่งรถไปสยามสแควร์ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยก็ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรมากมาย นะใครใกล้จุดไหนก็นั่งรถไฟฟ้าไปจุดนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เพราะทุกวันไปชุมนุมที่ม็อบ แล้วไปนอนเป็นเดือนหนึ่งคืนโอ้โหลำบากกันตายห่านะจะห้องน้ำห้องท่านะสกปรกจะฉี่จะอึลำบากหมดนะผมว่าแบบนี้นะ นะเย็นก็กลับมานอนบ้าน เช้ามาแม่ ตังหน่อยจะไปม็อบแม่ก็ฟักเอาเท่าไหร่ลูกเอาไปเลยนะสองร้อยพอสองร้อยเอาไปพันหนึ่งเลยนี่ไง ได้ตังค่าขนมอีก ใช่ไหมตัวนี้พวกนี้พ่อแม่เนี่ยถามมันทำไม มันรู้ไปไหนโอ้มันไปม็อบกับเพื่อนมัน เหรอไม่ห่วงโอ้ยคนเยอะแยะขนาดนั้นไปไปไปเถอะ นี่เป็นซะอย่างนี้ซะด้วยนะตอนนี้นะ วันนี้มันถามไอ้แล้วลูกมึงล่ะ พอแม่งมันไปกับเพื่อนมาแล้ว มันไปม็อบกันเหรอเอามึงไม่ไปมันโอ้ยเหี้ยแม่งไม่ไปแล้ว คนละวัยกันแล้วนั่นเห็นไหม แล้ววันนี้คุณดูเนี่ยเนี่ยคุณดูเนี่ยที่เขาถ่ายทอดมามันมีแต่คนหนุ่มสาววัยรุ่นทั้งนั้นเลย นะ นี่เด็กๆบอกพวกมึงไอ้เฒ่ามึงนั่งอยู่บ้านเนี่ยมาแล้วเป็นภาระ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มขึ้นมาก็วิ่งไม่ทันอีก <laughs> แล้วใช่ไหมมีคนแก่ไม่มีช่อโอกาสให้สลายม็อบได้ไงถ้าเป็นเด็กๆเอาเด็กมึงจะเข้าไปเลยเด็กทั้งนั้นเลยมึงเข้าไปเด็ก ผมไม่เชื่อเรื่องคำทำนายเลยแต่ว่าแม่งไอ้เหี้ยทำไมมัน เหมือนตาเห็นเลยนะยุคเนี้ย จะเป็นยุคศรีวิไลคุณดูดิว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนแบบแต่ก่อนใครกล้าท้าทาย อำนาจบางอย่างเดี๋ยวนี้แม่งท้าทายกันแบบเป็นเรื่องว่าเล่นเลยแล้วลองคิดดูถ้าเกิดมันเปลี่ยนได้ตามที่เด็กมันนะ คุณว่าประเทศไทยน่าอยู่วะ คุณลองคิดดูถ้าเกิดเอาสมมติว่าถ้าเด็กมันสามารถทำสำเร็จนะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นตามที่เด็กเสนอนะคุณว่าประเทศไทยน่าอยู่วะ ทุกคนน่าอยู่เลยนะสวรรค์เลยนะทุกวันนี้แม่งโอ้โหเหี้ยอะไรโกงกินกันชิบหายป่วงใช้ชีวิต นะครับบางคนก็สุขสบายก็เหลือล้นบางคนก็อดอยากก็จนข้นแค้น ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าจะรอไอ้พวกเฒ่าไดโนเสาร์นี่เปลี่ยนแปลงประเทศโอ้โหฝันไม่เถอะคุณเข้าไปนั่งประชุมกับมันดูเดคุณดูการประชุมสภาดิครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยประท้วงครับประท้วงครับพาดพิงครับขอใช้สิทธิพาดพิงครับขอประท้วงท่านประธานนะครับ ขอประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับ ขอประท้วงท่านผู้ประท้วงนะครับ มึงขอประท้วงท่านประท้วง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 พ่อประท้วงแม่ไอ้สัตว์ ไร้สาระใช่ไหมครับ ผมว่าเด็กๆมันคงทนไม่ไหวแล้วว่าเออพวกมึงแม่งไอ้เหี้ยทำงานกันแบบนี้เนี่ย เอาคุณดูประชุมสภาเนี่ยมันมีเหี้ยอะไรที่มันสร้างสรรค์มั่งไอ้นั่นก็โง่ไอ้นี่ก็เง่าไอ้นั่นก็เต่าไอ้นี่ก็ตุน ใช่ไหม แล้วก็คุยกันแต่เรื่องแม่งไร้สาระ ไอ้สัตว์เขาให้มาแก้ปัญหาประชาชนไอ้สัตว์พวกนี้ก็ท่องแม่งแต่ข้อบังคับข้อที่นั้นนะครับข้อบังคับข้อนี้ครับพ่อตายไอ้สัตว์ นะ มึงไม่ต้องเป็นต้องตามข้อบังคับแล้วมึงทำไงได้ประชาชนมีความสุขอะใช่ไหมมันเป็นแบบนี้มันต้องไม่รู้กี่ชาติแล้วผมยังเสียดายเงินที่สร้างสภาพวกแม่งเขาไปทำงานกันเลยนะ ประชาชนก็ไม่อยากมึงจะถ่ายทอดมันส้นตีนอะไรถ้าไม่มีการถ่ายทอดมันอาจจะไม่พูดกันมากกว่านี้ก็ได้เพราะมีการถ่ายทอดโอ้โหพอช่วงนี้ว่าได้ออกทีวีประท้วงครับประท้วงครับ ประท้วงพ่อท้วงแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย ไม่ต้องถ่ายทอดแม่งหรอกปัญญาอ่อน เพราะมีการถ่ายทอดไงไอ้พวกเสลอนี่ก็ขอกูออกทีวีหน่อยนะเวลาเขากำลังพิปรายไอ้ตังก็เดินผ่านกล้องนิดผ่านนิดหน่อยไอ้นี่ขยับมานั่งใกล้หน่อยขอได้หน้าออกทีวีหน่อยโอ้ไอ้ส้นตีน กูเห็นสภาพมันทุเรศ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยที่นี่มันสร้างสรรค์นะพอเนี่ยมีใครเสนอวันนี้การประชุมส้นตีนวันนี้ไม่ต้องประชุมเอาเลยมันจะแก้ปัญหาประชาชนไงวันนี้ประชาชนเดือดร้อนจะทำยังไงวันนี้แม่งโกงจริงเอาไงมันดีตัดหัวแม่งเลยได้ไหม จะซื้อมาทำไมรถพ่นน้ำเนี่ยซื้อเครื่องประหารหัวสุนัขมาดีไหม ใครโกงแม่งจับลากคอแม่ง สับดีกว่าไหม ซื้อมาทำเหี้ยอะไรเครื่องมือทำร้ายประชาชนเนี่ยเนอะมึงจะซื้อมาทำส้นตีนอะไร เอามีคนถอนถอนครับถอนครับเอาเคยถอนกันครับต่อไปผมจะไม่พูดว่าไอ้เหี้ยไอ้หาไอ้ส้นตีน <laughs> ขอถอนครับประธานประธานครับไอ้ที่ผมบอกว่าแม่งประชุมวัวประชุมควายผมขอถอนนะครับ โอเคไหมผมถอนแล้วนะยังประท้วงอีกไหมครับ ข้อบังคับข้อที่อะไรข้อบังคับข้อที่อะไร ท่านประธานครับเมื่อกี้คนผู้ประท้วงไม่ทราบยังไม่บอกเลยว่าประท้วงผมตามข้อบังคับที่เท่าไหร่ครับ นะ เออพวกนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเชื่อแล้วเชื่อมือเด็กมันนี่ผมเชื่อมือเด็กแล้วว่าเด็กแม่งทำอะไรใหม่ๆมันสร้างสรรค์เด็กๆพวกนี้มันไว ความอดทนมันต่ำนะมันมันรำคาญมันขี้รำคาญ นะพอพอพอไอ้แก่พอแล้วพวกมึงไปไปไป หมดยุคของมึงแล้วนะครับ เดี๋ยวหน่อยในประเทศไทยจะมีสสอายุเผลอๆนะเท่าไหร่ แม่งอายุยี่สิบกว่าเต็มสภาเลย พวกไอ้แก่ก็นั่งน้ำลายยืดต่อไปนะ จะ ประธานครับ ก็จะลุกก็ขยับไอ้ลุกก็โอยนั่งก็โอยไอ้เหี้ย ท่านประธานที่ครับไอ้เหี้ยกว่าจะพูดจบแม่งหมดเวลา <laughs> นะพอแล้ววันนี้นะ ผมก็เออนะพวกเด็กวันนี้มันกูก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแล้วกูใช้ชีวิตกูตามปกติกูไม่ได้อยากผมบอกเลยผมไม่ได้อยากเป็นนักการเมือง นะผมรอให้วันไหนเด็กๆมันทำได้เนี่ยโอ้โหทำเถอะประเทศนี้ใครก็ได้เป็นนายกอ่ะ คุณดูนายกของนิวซีแลนด์นายกของประเทศอะไรแคนาดา อะไรนะ อายุสามสิบ เป็นประธานาธิบดี เห็นไหมแต่ประเทศนี้โอ้โหไอสัตว์บางคนแม่งเอ้ยพอด้วยเนาะพอด้วยเหี้ย ไอสัตว์แทบจะคำขี้อยู่แล้ว เดินยังไม่ไหวยังแค่คำขี้คำเยี่ยวยังยังกระสันน่ะก็เรียกกระสันน่ะ เออนะงั้นพวกเราเนี่ยวันนี้พวกเราสบายใจได้เลยผมดูว่าเนี่ยยุคนี้จะเป็นยุคศรีวิไลจริงๆนะครับ นักการเมืองที่ตบัดสัตว์ปิ้นป้อนคำพูดนะวันนี้ เขา ล่อเอาล่อเอาเถิดกันจนไม่รู้จะอะไรพวกมึงยังไม่เรียกประชุมเลย จะรอวันจันทร์ก่อนนะครับ ใช่ไหม มึงไอ้เหี้ยนะครับตอนนี้นะนักการเมืองคนไหนที่ไม่ไม่ยืนอยู่ข้างกับประชาชนนะจำหน้ามันไว้ ไอสัตว์พวกนี้นะเห็นไหม วันนี้มันอิงอยู่กับอำนาจตลอดเวลานะ มันปล่อยประชาชนสู้ตามยถากรรมเห็นไหมครับ แต่พอวันหนึ่งปุ๊บเป็นไง เหี้ยแม่งก็มาละโหนละไอ้เหี้ยมาโหนมายืนข้างเด็กละคนจังไรทั้งนั้นคนนี้อย่าไปเลือกมันอีกเลยนะครับ อย่าไปเลือกพวกไอ้พวกสสจังไรวันนี้นะไม่มีประโยชน์ นะครับ มันเป็นตัวแทนประชาชนมันควรจะอยู่ข้างประชาชนไอ้สัตว์ไปยืนอิงอยู่กับอำนาจตลอดเวลานะ นั้นเลิกนะครับอย่าไปหวังกับไอ้พวกนี้เลยครับมันหมดยุคพวกนี้แล้ว ความจริงอายุห้าสิบควรจะเลิกเล่นการเมืองได้แล้ว อย่าไปเล่นแม่งต่อเลยครับปล่อยเด็กๆวันนี้ดูดูโอ้โหแม่ง เด็กแม่งสอนมวยผู้ใหญ่คุณดูม็อบในอดีตโอ้ต้องขนคนต้องเกณฑ์คนต้องเมารถต้อง นะครับ ต้องคอยล็อกไว้นะ มีการล้อมคือไม่ได้ล้อมนี่ไม่ล้อมป้องกันล้อมกันพวกมึงหนีกลับมึงรับตังค์ไปแล้วมึงต้องอยู่ข้างในนะไอ้เหี้ย ฮะ นะม็อบโบราณอ่ะ นะดูม็อบเด็กวันนี้เนี่ยโอ้โหแม่งสนุกสนานแล้วแม่งสนุกตื่นเต้นนะผมเช้าอ่ะกู มึงไปไหนกันวะไอ้เหี้ยมึงไปไหนกันวะ ฮะวันนี้มึงจะไปโผล่ตรงจุดไหนวะสนุกจะตายห่า โอ้ยอย่าไปพูดถึงไอ้แป๊ะยิ้มนั่นไอ้เหี้ยนี่แม่งมันเงี่ยนกระสัน เออ มันกระสัน นะครับ อยากเป็นนายกไอ้เหี้ยเนี่ย งั้นพวกเราต้องช่วยด้วยต่อนี้นะไอ้พวกเหี้ยนี่จำหน้าไว้ อย่าไปเลือกแม่งมันอีก ม็อบไม่ยืดเยื้อโค่นรัฐบาลยาก แล้วม็อบยืดเยื้อโค่นรัฐบาลได้หรือเปล่า เอา นะครับ คุณอย่าโชว์โง่ดิครับมีม็อบไหนที่โค่นรัฐบาลได้มั่งไหนมาบอกดิ เอาบอกมาทั้งม็อบดิม็อบไหนโค่นรัฐบาลได้ ฮู้เสลอ เสลอ กูยังไม่เห็นม็อบไหนโค่นรัฐบาลได้ทั้งม็อบไอ้เหี้ยมีแต่ปฏิวัติทั้งนั้นน่ะยึดอำนาจทั้งหมดอ่ะมึงยังปัญญาอ่อนอีก จะมาโอ้ยต้องเอาต้องต้องประชุมอย่างนี้มันเลยจะโค่นรัฐบาลได้ กูก็ยังไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดมากูยังไม่เคยเห็นม็อบไหนโค่นรัฐบาลได้อะ มีแต่รถถังเนี่ยนะครับที่โค่นรัฐบาลได้ มึงก็ยังจะมาเลอะเทอะอยู่อีกให้เขาค้างคนกลางคืนจะเป็นนอนทำไมนอนบ้านสบายกว่าต้องเยอะ วันนี้เนี่ยเราต้องการครับแสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์วันนี้ทั่วโลกเขาเห็นแล้ว โอ้โหประเทศไทย นะครับว่าการตอนนี้นะครับสิ่งที่ชาวโลกเห็นว่าคือ ประชาชนฉลาดกว่ารัฐบาล รัฐบาลไม่สามารถปกครองได้ นะครับประชาชนถูกกดขี่ มีการใช้อำนาจรัฐรังแกประชาชนทุกนี้ทั่วโลกก็เห็นแล้ว ยูเนสโกเข้ามาแล้ว ยู เอ็น ก็มาแล้วแอมเนสตี้อะไรมาหมดแล้วตอนนี้ก็เริ่มกดดันเริ่ม sanction รัฐบาลแล้ว นั้นเราแค่ว่าขอให้คุณช่วยกดดันก็บอกแต่ไม่ต้องเสือกเข้ามาแทรกแซงนะ นะครับ คือเราต้องอย่าหลงประเด็นนะบางคนจะไปเรียก ยู เอ็น มาไม่ต้อง แค่น้ำฉีดแค่นี้มึงจะเรียก ยู เอ็น จะบ้าเหรอครับให้เขาใช้มาตรการทางการเมืองระหว่างประเทศกดดันแต่ไม่ให้เขาเข้ามายุ่งอย่าไปเรียกต่างชาติเข้ามาเราจัดการเองก็ได้นะแค่โดนรถฉีดน้ำนิดๆหน่อยๆนั่นยิ่งเป็นประเด็น นะครับยิ่งมันฉีดน้ำนะยิ่งทำให้เกิดแล้วครับสังคมโลกยิ่งมองดูเลย ประเทศไทย แค่ประกาศพรกฉุกเฉินนี่ก็ผิดแล้วนะครับ ทั่วโลกไม่อยากทำทำธุรกิจทำธุรกรรมกับพวกอะไรพวกประเทศที่อยู่ในระบอบเผด็จการครับการที่มีพรกฉุกเฉินประกาศเป็น หกเจ็ด เดือนนี่คือต่างชาติเขาไม่ happy นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่กฎหมายปกติมันคือกฎหมายมันก็ไม่ต่างอะไรกับม สี่สิบสี่ เขาต้องการทำตามกฎหมายปกติวันนี้คุณบอกไอ้พรกเนี่ยมันไม่ใช่กฎหมายปกติ มันจะใช้ก็ใช้แบบเต็มที่จะยกเลิกก็ยกเลิกเลยนะครับแล้วพอยกเลิกเสร็จปุ๊บแม่งมีผลครอบคลุมทำเอาผิดมันไม่ได้เลยนะ นั้นเขามาทำธุรกิจเขาอะไรด้วยแล้วแม่งไปผิดพรกฉุกเฉินเขาก็จะซวยนะครับ ภาพพจน์ประเทศให้มึงอะไรวะมึงดูแลประเทศยังไงทำไมต้องใช้พรกฉุกเฉิน ทำไมไม่ใช่สถานการณ์ปกติเหรอครับ แล้วประกาศอะไรกันมันหกเจ็ดเดือน ไม่มีใครเขาทำกันหรอกแล้วประกาศมาหกเจ็ดเดือนแล้วเอาไม่อยู่ ยังไงต่อฉุกเฉินร้ายแรงแม่งเลยใช่ไหมครับ แล้วเราอยู่ในประเทศตอนนี้เราอยู่ในภายใต้พรกฉุกเฉินนะครับมันกฎหมายครอบจักรวาลนะครับแต่เพียงแต่เขาไม่หยิบมาใช้แต่อย่าลืมนะครับตอนนี้เราอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินถึงแม้จะบอกว่าเออก็ประกาศไปงั้นแหละ ไม่เอามาใช้หรอกแต่ถึงเวลามันงัดมาใช้ขึ้นมา ใช่ไหมครับ ถึงเวลามันงัดขึ้นมาใช้มาทำไงครับ สู้ไม่ให้มันไม่มีเลยนั่นมึงไม่ใช้ก็ไม่ควรจะมีไม่ใช่เหรอครับ เออในเมื่อมีก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้หรอกประกาศอย่างนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดมึงใช้ขึ้นมาอะไรเหี้ยซวยไหมล่ะครับในเมื่อไม่ได้ใช้ก็ไม่ควรมีสิครับก็ยกเลิกสิครับ จะต่อทำพ่อทำแม่มันทุกทุกเดือนทุกเดือนนะครับ จริงป่ะ ทุกนี้มันคือการปฏิวัติซ้อนอยู่แล้วในตัว ข้ออ้างคือ ประกาศว่าฉุกเฉินเพื่อจะป้องกันโควิด และโควิดมันระบาดหรือเปล่าล่ะมันระบาดหรือเปล่าล่ะกี่ปีมาเนี่ยเอาดูดิเอาตายไปสามสิบคน มันระบาดหรือเปล่า ใช่ไหมครับ นั้นถ้าเขาบอกว่าประกาศว่าจะควบคุมโควิดนั้นใครเชื่อก็ควายอ่ะ แล้วใครเชื่อก็ควายอ่ะ เฮียมาร์คพักนี้ทำไมหล่อคือแหม จริงป่ะหล่อจริงป่ะ ใส่เสื้อเสื้อเสื้อ ใส่เสื้อหนังนะ หล่อนะหล่อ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 มีคนชมว่าหล่อ <laughs> ฮะ เออนะครับ โมเนี่ยนะพวกเรา อ๋อผมเรื่องมีความสุข ที่เห็นวันนี้เด็กรุ่นใหม่ นะครับ เห็นพลังเด็กรุ่นใหม่เห็นความคิดสร้างสรรค์ แล้วพรุ่งนี้ผมก็ยังสนุก ผมจะดูด้วยว่าพวกไอ้แก่นะครับมันจะเล่นเกมแมวจับหนูกับเด็กได้กี่วัน มันจะตามเด็กทันหรือเปล่า ดูดิว่าเอาดิ มันจะเอาชนะเด็กได้ยังไงนะ มันกำลังสู้ในเกมที่ยังไงก็แพ้ตอนนี้มันมีอย่างเดียวคืออำนาจแต่ขาดความชอบธรรมเขาตอนนี้เขาอยู่ได้ด้วยอำนาจเท่านั้นนะครับแต่ขาดความชอบธรรมมีคนว่าโควิดไม่น่ากลัวถ้าโคถึก <laughs> เออนะครับ วันนี้ก็เห็นเหล่าสมุนทรราชวิ่งกันให้วุ่นเลยใช่ไหม มึงไม่ต้องปฏิบัติงานแข่งขันนั่นก็ได้หรอกไอสัตว์เอ้ยก็ทำหน้าต่อหน้ากันรับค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 รับท่านครับท่านแล้วก็มึงหลังก็มาเข้าข้างประชาชน ใช่ไหมครับ มึงจะไปทำส้นตีนมึงนึกถึงวันนี้มึงประชาชนชนะแล้วมึงอยู่ตรงไหนกัน คือวันนี้มันไม่มีเหตุที่จะสลายได้เลยเพราะเด็กเขาก็ประกาศวันเริ่มเวลาหยุดมันจะสลายทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เลิกแล้วมึงจะสลายทำไมมึงอาจจะรำคาญนะอยากให้เลิกอย่ารีบสลายเลิกโอเคมึงมึงเริ่มจะสลายปุ๊บเขาก็เริ่มสลายตัวครับทีทำอะไรก็ได้เอามึงจะทำอะไรก็ได้ วันนี้ก็วิ่งมาไล่จับ ไล่จับเข้าไปเอาเขาปาสาย พวกนี้พอขึ้นศาลเดี๋ยวเขาประกันตัวได้ ประกันเสร็จก็ไม่มีอะไรละ คนใหม่ก็ขึ้นมาขึ้นมาครับ ข้อหาพวกนี้ผมดูว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ไป ทำลายข้าวของหรือก่อการจลาจล ใช่ไหมครับเขาก็แค่มาชุมนุมตามปกติ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ที่มันก็น่ากลัวคือมันเสียเวลาเท่านั้นเอง เสียเวลาเสียนิดหน่อยเสียเงินเสียทองเสียค่าทนาย นะเดี๋ยวก็ไต่สวนก็ไปม็อบไปไป สารภาพจบ เอาปรับ แค่นี้เองใช่ไหม มันไม่ได้มีเราไม่ได้ฆ่าคนตายเนี่ย เราไม่ได้ก่อการจะจลาจลเราไม่ล้มล้างการปกครองแค่หน่อย เราแค่เราแค่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองที่ไหนนะก็รัฐธรรมนูญนี้มันมีประชาธิปไตยก็อยากให้แก้รัฐธรรมนูญอยากให้รัฐบาลที่ไม่มีประสิทธิภาพลาออก ก็เรียกร้องแค่ตรงนี้เอง
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด